เอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง QNP ZERO TV นะครับผมและในวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในแมปที่มีชื่อว่า
Forgotten Memory
นั่นเองนะครับผมนะถามว่าทำไมผมไม่อ่านเองก็เพราะว่าผมปรับทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมอ่านภาษาอังกฤษไม่คล่องนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับโอเคแมปนี้จะเป็นแมปที่เกี่ยวกับFNAF ล้วนๆเลยนะครับหรือว่า Five Nights at Freddy นะครับผม ซึ่ง จะสนุกน่ากลัวหรืออะไรยังไงก็ก่อนที่จะไปรับชม ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับนี่
โฮลี่ทาโก้
อ้าวเฮียกำลังอ่านเลย
มันเป็นแต่เกี่ยวกับสารคดีข่าวอะ
โอ้โหเพลงกู skip ดีกว่าไหม มาติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลงเนี้ย
ไม่รู้ ลดเสียงก่อนก็ได้นะพี่ถ้าพี่ไม่มั่นใจ
Shut up
รถอย่างเท่เลยนะพี่รถอย่างเท่เลยนะ
ขับมาอย่างเฟี้ยว อะไรเนี่ย แม่หนุ่มนางงามกับพ่อหนุ่มเศรษฐีเหรอ บิ๊กเซล อ๋อเมื่อกี้มันแนะนำตัวอันนี้ด้วยเหรอ
แต่อันนี้มันแนะนำตัวในตัวละครในเกมพี่เป็นเพลงแล้วเป็นเพลงแล้ว
อ๋อ นี่นายน่ะ ทำอะไรกันอยู่ อ๋อ อ๋อมันเปิดคุยมันเปิดกันทำไมนั่น
I'm just not sure about this.
ผมเลยบอกไงพี่ว่าเกมนี้พี่ต้องเปิดเสียง
Well, look, we already signed up and there's no point in turning back now.
ไอ้ นู่นนอนนิ่งเลย
Plus,
อ่ะเดี๋ยวนั่นมันกูหรือเปล่า
pretty good job considering the fact that I'm trying to save up for I knew.
พี่แบบเปิดแบบเหมือน
Yeah, for a new whip.
คนไม่ค่อยเข้าสังคม อะ
We know.
Didn't mean to flex how much more money I have.
มันพูดอะไรอยู่อ่ะมันพูดอะไรอยู่
Huh? You and your whopping bank account total of $5,000?
เหมือนไอ้คนขับรถไม่เป็นคนรวยไอ้สัตว์ขับรถโคตรหรูอ่ะ
Yeah, okay.
5,000 more than you're rolling with.
เออ
ผมไม่ค่อยมาสังเกตละเอียดขนาดนี้หรอกเพราะว่าส่วนใหญ่ผม skip เลย
Oh, really?
<laughs> Me and you both know, bro.
เฮ้ยมันจะ นานเกินไปปะเนี่ย
Ugh, can you guys shut up already? And
ไอ้เหี้ยมันมีสอง คนที่ใส่สร้อยทองเลยนะความหมายไอ้ที่เหลือแบบโอ้
think that's not the case.
Yikes.
โห
Looks like Todd's house.
นานพี่ค่อนข้างนาน
Mm-hmm.
ถ้านานขนาดนี้ skip เถอะ
Really did go downhill. Huh.
เนื้อเรื่องเป็นไงทุกคนค่อยไปหาดูแล้วกันนะครับผม ผมไม่อยากให้มันนานเกินไป เดี๋ยวคลิปมันจะยาว
อันนี้ไม่มันชัดเดินไอ ตอนเข้ามาในร้านแล้ว
กด skip ต่อ
มันก็เดินสำรวจ
กด skip ต่อ
ร้าน
<laughs> เอาเข้าตอนเล่นเลยนี่แหละอยากจะรู้ว่ามันน่ากลัวแค่ไหน
มันไม่น่ากลัวพี่แต่มันจะพี่จะสะดุ้ง แล้วพี่ก็จะได้เจอความยากที่เป็นยูทูบเบอร์ยังเล่นยังไม่รู้วิธีการแก้ทางมาเลย ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่พี่รู้จักใจร้าวไหมล่ะพี่ นั่นแหละพี่เล่นเล่น
<laughs> อย่าไปว่าพี่เขา
เล่น
เดี๋ยวพี่เขามาดูคลิปกู เดี๋ยวพี่เขาว่ากูอีก
How scary can a bear be?
พี่มาดิพี่เห็นไอ้นี่ไหม พี่ต้องคอยปิดตัว ไปพี่
I wonder why they want this place.
และประเด็นคือเรามีกันอยู่สองคน
Hello. Welcome to your first night. I'd like to congratulate you on the behalf of Tony
ไอ้เหี้ยพอผมพันนา แล้วโคตรแหลกเลย
โอ้โหแต่ละทางมืดมาก เดี๋ยวแล้วเฟส
อันนี้พี่ดูกล้องอยู่เหรอ
ใช่แล้วพวกเฟดดี้มันอยู่ฉากไหนกันเอ้ยมันอยู่แคมป์ไหนกันนะ
เมื่อเล่นนานละจะอยู่แคมสี่พี่
แคมป์สี่
น่าจะแคมสี่
ไม่เห็นอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วส่วนใหญ่ผมแง้มหน้ามาดู
อ๋อ
แงะหน้ามาดูปั๊บแล้วพอมันมาผมก็หันด้วยความเร็วแล้วกดปิดเลย
เดี๋ยวแล้วมันออกหน้าอันนี้ยังไงเนี่ยอ๋อนี่ไง
Outside your doors.
กด E ครั้งมั้งหรือไม่ก็กดอะไร
This means that you won't be able to see outside of your doors if they are closed.
สักอย่าง
ว้าวมีประตูด้วย
เนี่ยมีแคม
Let's to our most important piece of discussion, your blast
ว้าว
มีตรงนี้ที่เราต้องคอยมาปิดตลอด
doors. These were installed primarily for your security.
เวลาอย่าเปิด กูบอกให้ปิด
We do realize that you are working a job which has its risks,
พับ เพชรกูไม่อยากเจอมึง
เองดูสอง ประตูไหวปะ <laughs> เดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ให้
so in case anything chased,
เออ ผมมีเทคนิคที่
or somebody's trying to break in,
เหี้ยกว่านั้นพี่
you can close these blast doors, make sure that your safety is your priority.
ผมมีเทคนิคที่เหี้ยกว่านั้นนะ
Now, these blast doors aren't anything to play with.
ก็คือ
They're not toys. They are highly dangerous if you stand underneath them.
คือ
They will close on
ฮะ
พี่จะต้อง คอยดูวันนี้ไว้ให้ผม
anything, so anything that's standing in its way,
อันนี้คือสูตรที่ผม ใช้เลย
say goodbye to it.
เวลาผมเล่นกับเพื่อนผมหรือพี่ผมหรือ
It's also critical to realize that the two doors, when closed, put an extreme amount of strain on our only two working generators.
ใครก็ได้ผมจะให้ เขาอะดูวันนี้ไว้ ปั๊บ ผมจะ วิ่งออกไปข้างนอก คอยไปดูไฟคอยไปดูออกซิเจนให้
So if you don't plan to run out of power and the lights gone, then
โดยที่ แม้แต่เฟรดดี้ก็ทำอะไรผมไม่ได้ เวลาเฟรดดี้มา
อืม
those doors open.
พี่ก็แอบเข้าไปแอบในเข้ามาแอบ
Now, one at a time works, but two at a time is too much for a generator to handle.
ในท่อได้เลย มันเป็นการเล่นสูตรพี่
Please be careful. Now that may lead to the question
นี่คือการเล่นสูตร
พับเพชรหน้าแบบ
of, well, where are the
เอ อพร้อมตาย ยัง
If they do break down, is there anything you can do about it?
ไม่ให้ ไม่ให้ มา
Yeah, you can. We trained you on how to repair them, so let me tell you where to
กูรำคาญว่ะไอ้สัตว์ปิดแม่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะไร
ตีสองแล้วพี่
ปิดม่าน <laughs> พับเพชรคงหัวร้อนอ่ะ ปล่อยกูไปเถอะ ไม่ ฉันจะไม่ปล่อยแกเด็ดขาดเจ้าซอมบี้เอ้ยพับเพชรซอมบี้เชี่ยแล้วแม่งเล่นแบบซอมบี้เยอะเกิน ไอ้นี้มันต้องการแบบเท่าไหร่จนสุดเลยป่ะมันถึงจะออกมา
ใช่พี่จะสุดเลย
อืมงั้นก็เลาะถ้าแบบ
เฟรดดี้ เฟรดดี้จะมาเฉพาะฝั่งขวาฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายต้องรอคืนสองก่อนคืนสองจะกลายเป็นบอนนี่มันมาดักด้วย
แล้วฝั่งท่อตรงเนี้ยมันไม่มีเหรอ
ไม่มีพี่ คืนสามจะกลายเป็นชิก้ามาดักห้องไฟ
แล้วถ้าพับเพจออกมาตรงนี้แล้วพี่สามารถซ่อนในนี้ได้ปะ
ไอ้เหี้ยมัน แล้วพอเป็ดมันจะฆ่าทุกคนทันทีพี่
อ๋อแบบออกมาปุ๊บคือฆ่าเลย มึงออกมาจากไหนเนี่ยฮะพับเพจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายแล้วปิดประตูไม่ทันชิบหายแล้วปิดประตูไม่ทัน มันวิ่งอ้อมมาหรือว่ามันจะวิ่งมาอีกฝั่งซ้ายไอ้เหี้ยเอ้ย คุยเอ้ยวิ่งวิ่งปิดประตูไม่ทันอ่ะพี่แอบทันไหม
ชิบ แอบทันแอบทัน
ที่ผ่านแล้วผมปิดประตูขังมันไปอยู่ในห้องอะ
ไหนอะเฮ้ย เหี้ยแล้ว
กูเปิดประตูให้อ่ะกูเปิดประตูให้อ่ะไปเลยไปเลยไปไหนก็ไปไปเฮีย
มันเร็วจังอ่ะ
ได้เป็นไรพี่มันมีตายเกิดพี่มันตายเกิดได้ อย่าโผล่ไปพี่อย่าโผล่ไปอย่าโผล่ไป
แล้วเมื่อกี้พับเพจเกือบได้โผล่มาแล้ว
ไม่งั้นวิ่งไล่แล้วแหละ ตอนนี้พลังงานน่าจะใกล้หมดแล้วกี่โมงแล้วเนี่ยตี 3อยู่เลย
เดี๋ยวนะถ้าพลังงานหมดนี่ต้องไปเติมด้วยปะ
ต้องไปเปิดไฟพี่ไม่งั้นเวลาจะไม่เดิน
อุ้ย
กูสามไม่เล่นสูตรนะเฟรดดี้
ดูเดือดมากฮะทุกคน ผมบอก
กูสามไม่เล่นสูตรกับมึงแล้วนะ
<laughs> เอาละเอาละ เอาละ ผมบอกได้เลย
ถ้ากูเล่นสูตรเมื่อไหร่มึงจะบอกกูจะได้ฆ่ากูไอ้สัส
ผมบอกได้เลยว่า หลอนไม่พอน่ากลัว แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ผมแบบขนลุกนะตอนเนี้ยเอาจริงปะ
พี่ต้องลองเล่นคนเดียวพี่แล้วพี่จะเข้าใจพี่
มึงให้กูเล่นคนเดียวกูบอกคำเดียวเลยว่ากูตายเอาตายเอาตายเอา
พี่ผมบอกเลยนะไอ้คืนแรกไม่น่ากลัวเท่าคืนสามกับคืนสี่อะพี่
กูบอกเลยตอนนี้ไม่มีไอ้บันไลมาด้วยนี่กูบอกเลยยากไอ้บันไลแม่งตัวแบกของเกมผีทุกเกม
ที่คืนสามคืนสี่ไม่ผัดลุ
ถามว่าทำไม
ไอ้เหี้ยคืนสาม คืนสามกับคืนสี่คืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยมัน มีเสียงอะไรมีเสียงอะไร
ไม่มีพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไอ้เหี้ยพับเพชรพับเพชร
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ปิดอยู่ไม่นี้นี่ว่ะอย่าบอกนะมันกลางแค่นี้มันก็
ออกซิเจนออกซิเจนชิบหายแล้วออกซิเจน ออกซิเจนจะขาดพี่ หายแล้ว
ปิดรัวๆเลยแล้วกันไปไม่ต้องให้มันออก มันแจ้งเตือน RK ล่ะ
ก็ออกซิเจนใกล้จะ ออกซิเจนใกล้พังพี่ ผมต้องวิ่งอ้อมพี่ถ้าผมวิ่งไปตรงๆผมเจอมันแน่ ต้องวิ่งอ้อม
แล้วกูจะเจอมันไหมนั่นคืออีกเรื่องนึงกูจะเจอมันไหม ผมว่าคนตัดต่อแม่งมีมึนหัวมันไงไอ้เหี้ยกูวิ่งเอาวิ่งเอาอยู่ เฮ้ยเงียบ
สวยผมมาถึงอาเขตแล้วผมมาถึงอาเขตแล้ว จุดแดงหายยังพี่
จุดแดงเหรอหายแล้วหายแล้วหายแล้ว แต่เฟดดี้แม่งอยู่ไหนวะ
ไม่รู้พี่
เอามันมีจุดแดงจุดตรงไหนอีกกันนั่น
ผมตายแล้วพี่ไป ไปดีมาส่งผมกลับไปเกิดละ แม่ส่งกูกลับด้วยความเร็วจริงๆเลย
มันอยู่ใกล้ๆไอ้ชิ้นส่วนและบริการอะห้องอะไรวะ
Parts and Service ก็ห้องไฟพี่ ห้องไฟเฮ้ยห้องไฟไม่อันตรายพี่ห้องไฟไม่อันตราย เฟรดดี้มันไม่ไปห้องไฟพี่
น่าจะแบตใกล้หมดปะไม่บนห้องไอเนี้ยบนห้องชิ้นส่วนอะบนห้องชิ้นส่วนอะไม่ใช่ข้างล่าง
เดี๋ยวผมเลย เดี๋ยวผมเลยพี่จะไป บนห้องชิ้นส่วน
เนี่ย
ห้องไฟพี่ห้องไฟห้องไฟเดี๋ยวผมไปเองก็ได้
เออ
พี่ไม่ต้องไปพี่เฝ้าเลยเดี๋ยวไปเอง
ไม่เองมาเฝ้าดีกว่ามาเดี๋ยวคนดูหาว่าพี่ไม่เอาจริง
เอา เอานะพี่จำทางก่อนนะพี่จำทางก่อนนะพี่ค่อยไปนะไม่งั้นพี่หลงแน่ ผมขอเตือนไว้ก่อนไม่งั้นพี่หลงแน่ ความบันไลผมมาละ
เครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่ทางนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
คิดว่ามึงจะหลอกกูได้เหรอไอ้เหี้ยมึงหลอกกูเป็นรอบที่สามแล้วนะ
นี่เหรอตรงไหนวะ
มันจะเป็นห้องที่มันจะเดินวนอยู่ในเนี่ย Parts and Service ขึ้นไป ผมบอกแล้วพี่จะปวดหัวกับแบบนี้ ปวดหัวกับการจำทางมันนี่แหละความบันไลมัน
ขำเฮียอะไร อ๋อนี่ไงนี่ไง ค่อยๆเดินมาอ๋อนี่ไงเออค่อยๆเดินตามทาง
มันจะให้ไปเปิดไฟ
ไม่มีที่ซ่อนด้วย
หัวเราะหาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยใจ <laughs> ต้องค่อยๆวิ่งต้องวิ่งแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้าเกินไป
ไอ้เหี้ยความน่ากลัวคือการที่มันอยู่คนเดียวแล้วมันอยู่ในที่มืด
ไฟหมด
ๆแล้วเราก็ต้องระแวงว่ามันจะมีตัวเหี้ยอะไรโผล่มาฆ่าเราได้ไหม
ไฟหมดแล้วทุกคนตอนนี้ทุกคนต้องเพิ่มแสงโทรศัพท์เอา
ไม่พี่สามารถไปเก็บถ่านเอาได้พี่เก็บถ่าน
ชิบหายแล้วเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทางตะวันตกทางใต้ กูต้องไปทางไหนก่อนเนี่ย
Hello เฟดดี
มันมีทางตะวันตกกับทางใต้พี่ต้องไปทางไหน
Hello กูตกเฟดดีฟรัสแบ พี่เปิดอันไหนก็ได้ก่อนก็ได้พี่เอาให้แต่พี่เลยมันต้องเปิดทั้งคู่อยู่ละ
โอเค
ไอ้แหมไฟดับแล้วเปิดเร็วเชิญให้เหี้ยอย่าคิดว่ากูไม่เห็นไอ้กูตกไอ้พับเพชร
นะ ทำไมมันไม่ติด
เหลืออีกอันหนึ่งพี่ต้องไปเปิดอีกอันหนึ่งพี่ต้องเปิดสองอัน
อ๋อคือถ้าตอนแรกมันดังวืดวืดวืดแล้วมันดังกรึกอีกรอบนึงก็คือมันจะติดเลยใช่ไหม
ไม่พี่มันมีสองจุดพี่ไม่ได้มีแค่จุดเดียว
โอ้นี่ไง
Hello กูตกเฟดดีฟาดแบร์ เรียบร้อยติดแล้ว ติดสิ เรียบร้อย
ว้าวเชี่ยตกใจไอชิก้าไอ้เหี้ย
ชิก้ามันไม่ทำอะไรเราพี่ หัวเราะพาพ่อมึงเหรอไอ้เพิ่มพวกกาย พี่อย่าเพิ่งกลับมานะพี่อย่าเพิ่งกลับมานะ
เกิดอะไรขึ้น
เฟดดี้มันดักหน้าฐานอยู่
โอ้ไม่นะ
มันดักหน้าทางเข้าเลย พี่วิ่งกลับมาพี่ได้เสียชีวิตหนึ่งแน่
มันมีกี่ชีวิต
ๆสามพี่
โอ้โห
พี่ตายได้ แต่พี่ตายได้แค่สองรอบพี่ตายได้แค่สองรอบ
โน เอาทำไมอะ
รอบรอบสุดท้ายพี่จะ รอบสุดท้ายพี่จะตุยถาวรเลย
อ๋อ เออเออ
สวยชนะละ
วู้ ฮู้
easy easy แค่กูไม่ได้เล่นนานกูเลยประมาทมันไปนิดนึง
<laughs>
ไอ้ที่แต่ตอนวิ่งออกห้องออกซิเจนอะมันเสือกมาดักพอดีไม่ได้สังเกตก่อน
เย้ โอ้โหโคตรนาน
พี่ไม่ต้องห่วงพี่เกมนี้มีมากกว่า6 chapter
โอ้ยเพลง ปิด <laughs> แล้วอะไรเนี่ยกูได้เงินเดือนมา600
ได้เงินเดือนมาหกผมได้เงินเดือนมา200
650 what the fuck
ผมขอบอกไว้ก่อนนะพี่เกมนี้มีมากกว่า6 chapter
ไม่รู้ล่ะ
เกมนี้เป็นหนึ่งมากกว่า6 chapter ซึ่งผมผ่านมาแล้วถึง4 chapter แล้วผมก็เลิกเล่นไปเพราะว่า
มัน
ยากเกิน
เดี๋ยวค่อยไอ้นี่
ยากเกิน
เราอยู่ไหนมานี่
ยากเหี้ยๆเลยเว็บ แค่ wave 4ผมก็จะปวดหัวตายหาอยู่แล้วอ่ะ
มานี่มานี่มานี่ มานี่
อยู่ไหน
อยู่นี่
พี่คิวของเราพี่เจออยู่นี่
โอเคครับทุกคนขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะสั้นเกินไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่า คืนแรกมันก็เอาผมค่อนข้างที่จะนี้อยู่นะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าทุกคนอยากให้อัดอย่าลืมบวกหนึ่งกันมาใต้คอมเมนต์นะครับผม แล้วก็อยากให้ใครมาเล่นด้วยก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่าอยากให้ใครมาเล่นนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบายจื้อ